เอาสิดมหดแก้มพุ่นเด้อ
เนี่ย
มาให้กำลังใจ
เบิ่งดีนั่น
มาให้กำลังใจผู้สาว
ต้องมือ
พาทุกคนบุกมาถึงครัว
แต่แห้งนัวแล้วเนาะ
แกงหน่อไม้
แห้งนัวไม่ได้บ่โต
กำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบ่อ่
แนวมันเนาะ
ไม่ใช้ไข่หมู
าเตอ ผู้
ไม่ใช่
กำลังงานบีพักอยู่
ไข่หมดเราไปกับเราจังได
ฮะ
เจ้าน่ะไปกับเราจังไดไข่หมดน่ะไปผู้เดียวเราไปบ่ได้หรอก
ประตูแล้วไปหากับเราจังไดเนาะ
กำลังสิแกงหน่อไม้บ่
กำลังสิแกงหน่อไม้
ป้า
สิให้คอยไปกับเราอยู่บ่
ผู้ประตูเพิ่น
ฮะ
มาหาไผแอ่นี่
เอาไปบ่ไปตาม
ไปนั่นแหล้ว
ป้าเตอ
เออกินข้าวจะไปเนาะ
ไปบ่ไปตาม
กินข้าวจะไปเนาะ
ทั้งนั้นครัวป่า
กินข้าวแล้วจึงไปเด้อเห็นว่าใด
อืม
คอยอยากให้เจ้ามือชูในเถียงเพื่อนน่ะดีกว่าโอ้
แม่นเนาะ
มีแต่หางใหญ่ๆว่าพ่อใหญ่
เจ้าก็ได้ เออในกกนิ้วกกธิดาน่ะ
โคตรโหเนาะ
อือกกมะม่วงอะเนาะ
ผู้นึงนอนผู้นึงพัก
กกมะม่วง
มีแต่หางมดแดงมันมีไป
แล้วก็ว่า
มันมีไปสู่ได้
ทั้งซ้ำกระตาซ้ำอย่างนี้
คู่เป็นทางนะบ่
เลยจะเนียมนี่
เมื่อนั้นน่ะเอาก็ได้แล้วก็ค่อยบ่หายว่ะ
หน่อไม้ไหม้บ่อันนี้
บ่หาย
ใหม่ๆเลยนะ
ป้าเนาะ
คันหังระบาดละมาโลดชูโลดเจ้าสิมักหังใดนะมันนี่บาท
ซื้อหรือไปหา
หางระบาดแบบไหน
บาทหนึง
เอามาแต่นา
คันชูเบิด
ทางระบาด
โอ้
คันชูเบิดนี่ค่อยบ่
มันมีอันลายแต่ทางระบาดอยู่นะ
เครื่องแกงหน่อไม้ทุกคน
บาทมันบาทบ่บาทนี่ยังไม่ใหญ่
มันลายบาทได้ตู่
คันชูเบิดนี่ค่อยบ่ไหวว่ะเอาว่าหาหังซะว่ะ
ป้าเตอ
หางาบาทบ่ตู่
ประตูเพิ่นกำลังคุยกับผู้สาวอยู่
เอาชิบบาทผู้นี้
อุดมสมบูรณ์อยู่เนาะพ่อใหญ่
รับเช้า
ฮะเจ้าบ่ชีรับเช้าผู้นี้
เออ
โอ้
รับเช้าเลย
อืมประตูสวยบ่สาวเนี่ยประตู
เบิ่งดู พ่อใหญ่เบิ่งดูเขาให้
โอ้
เกขึ้นอีกพ่อใหญ่เอ้ย
มันคนที่เลยคนนี้คนนี้กูมีคนแบบนั้นไร
ว่าค่อยว่าค่อยแล้วค่อย
ข้างเกกว่าพ่อใหญ่อีก
ไหวบ่ตู้
ฮะ
ไหวอยู่บ่จากได้สาวหั่นนะ
โย
เอา
ไปได้สาวหังไหวอยู่บ่
ก็คือกันกับอัน ไผอันเว้าในบ้านค่อยนั่น
ลงหาน้องนั่งนะไหมลูก
อัน บ้ายออกมาอีกบ้ายออกอีกเอาแล้วเราอะจนหนบหัวคอน้ำท้อนเราอะ
อืม
คนนั้นแล้วว่ะ
ที่ตายเลยได้นี่แน่อันนี้ก็สิคือคือเดียวนั่นแหละ
คนนั้นแล้วว่ะโอ้ยสิว่ะ
ได้เมียฉลาดให้กินแล้วนี่ก็สิใช่ดอก
น่า
เอาสิดมหดแก้มพุ่นเด้อ
เนี่ย
โอ้
ระวังอันอันนั้นเด้อตัวเอ้ย
พะยาย
ฮะ
พะยายเจ้าว่าสิแชบกว่าชาวชันเฮ็ดก็บ่จัก
เนาะจ้าสิเด้
พยานกว่าชาวชันก็บ่จักเด้อเบิ่งล่ะเด้อเฮ็ด้คัก
โอ มันคนฉลาดพอแห้งแล้วเนี่ย
อืม
อันนี้เขาว่าคนฉลาดและเฮ็ดกินนี่
อืม
แซ่บหรือบ่พะยาย
ไปกินแช่
เว้าดูพะยาย
แซ่บไปแซ่บก็ย้องมันเนาะแซ่บมันเอ็ดกินเลยปล่อยตีเพิ่งห่างบ่ย้องเขาตี
หมดแล้วเราเราคนฉลาดเป็นเก่าแล้วแม่อันคือ
ได้เรื่องแล้วได้เรื่องแล้ว
คนเต็มร้อยแล้วบ่แม่นคนนั้นโลโลเลเล
เดี๋ยวมันเป็นพันไปได้
เนาะป่าเลยเนาะมื้อนี้
ไอ้ปลาน้อยนี้
เบิ้ง
มาให้กำลังใจ
เบิ้งดีนั่น
มาให้กำลังใจผู้สาว
ต้องมือกินข ว่าเจ็บเนี่ย
ลึกอยู่ประตูเลย
ชี้มุงมุงอยู่ โอ้ยบ่ได้อันนี้
โอ๊ย ลืมหลางวะ
เอาอุ้มขี้ป่าเนาะ
ตายแม่นบ่ลี
รายการรายการประตูเลยบ่ได้บ่ได้
แนวขี้ป่าว้าว
ลืมหลางแล้ว
เรียกล้างมือก่อน
ขี้โกง
หวาโธ่
กว่าจะดมมือเขาพะไงกับโทษ
ขี้โกงเนาะประตูนี่เนาะ
ดมกระดมจับจับจับป่า
ล้างจบเจือ
อ๋อขี้
เนาะมันก็
แน่ว่า
โกงเลยนี่นะ
คาวแล้ว
เบิ่งนี่เนาะอันนี้รถ
คันรู้จักที่มีผู้ดมกระหลางเลยเนาะ
ยัง ยังถือกินอยู่
มาอยู่ผู้เดียวแล้วก็ไม่ได้หลางแล้ว
ตายแล้วนี่
เออ
ตายตายตายบ่ได้ดอกอันนี้
แล้วแล้ว
กินข้าวยาแล้วพาข่อยไปเอาหมูแดงเด้อข่อยสิเอามากินแรงนี่
ไป เนี่ยดอกหลงผู้เดียวนะ
นานไปแล้วพญายจะได้มากินแรงแล้วมันเนี่ย
เออเอ้ยคันมีไปแล้วพาปาดคอทั้งลุ่มเลย
อืม
หึ
อะไรก็
คันมีไปแล้วพาปาดคอทั้งลุ่มเลย
เนาะ
โยก
ตัดคอทั้งลุ่ม
มันคอทองลุ่มนะฟังคักๆเลย
ตัดคอทางลุ่มได้
โอ้โห
มีอีกว่าคอทองลุ่มฮะ
มีมีอยู่บ่
นี่แหละ
ตายครับบันนี้
มันคนชดๆเนี่ยไม่ได้คนพระพอดีได้เฮา
อืม
เออ
คันทุชู
จะว่าอ่านเฮาตามกันยะเต็มแล้ว
ชูบูแดงบ่ได้ระวังนะข่อยสิ
เอาได้ไม่ได้ก็ไปทำกันเนาะนี่เลยจ้ะ
ข่อยสิมัดแม่นป่าผู้ใดก็สิมา
แต่ว่าอะไรก็ไปเห็นนำกันเนาะ
โอ้ไปผู้เดียวยังว่าจิโตว่าโอ้มาแล้วมีใดเนาะอันนี้ไปทำกันได้ไม่ได้ก็เบิ่งกันนั่นแล้ว
ไปเบิ่งไปเห็นนำกัน อืม
อันใช้อันชาวนั้นบ้านหนองแคนคือว่า
อุ้ย
อืมถามหาผู้สาวใหม่อีกแล้วปะเนี่ย
ที่มาชาวหยังอัน
เออปาดปาดคอแล้วมีดไม่ได้ถือนี่ได้
เอออยู่กับผู้สาวยังถามหาผู้สาว
หลายใจเด้อพ่อใหญ่นี่เด้อ
เออ
อยู่เดียว
คนมีช่อหากระยาเป็ด
ไปหาผู้หนึ่งถามหาผู้หนึ่ง
บ่แล้วอันมากินน้ำกันล่ะคอยกับบ่แม่นเชียนั่นดอก
อ๋ อ
เยอะมันกินมันไม่มา
บ่บ่ ของกินก็บ่ได้ห่วงได้คอยห่วงแต่อันนี้แหล้วนี่
ว้า
คอยห่วงแต่แก้มแล้วคอยนะ
ชับสิบาย
ห่วงแต่แก้ม
ของกินคอยบ่ห่วง
แล้วเนาะ
โอ้พ่อใหญ่
ดอกคอยนะ
บายพอมีแห้งบ่ชับ
กักเลย
ไปยาก็กินน้ำโอ้ยพอให้ขวัญมามาเยอะขวัญเอ้ย
สิบายแล้ว มันไปน้ำแม่ตายหมดบ่ยฮะ
ฮะ
มันไปน้ำแม่ตายหมดบ่
ไม่ใช่
จักแล้วอันจะมันไปมันมานะมันไปน้ำแม่ตายหมดแล้วบ่จังว่ามาเยอะกว่าเลย
ควันนั้น
โอ้โหพ่อใหญ่บ่เข้าใจแล้วนะ
น้อยใจเด้อแต่พูดอยู่นี่เนาะ
ที่เฮาใจผู้ไทยเว้าเลยสิโตพังเฮาใจอยู่บ่
อยากให้ประตูนางทันออกกันคักเด้เนาะเบิ่ง
แต่สถานที่นั่งแนมกันแล้วเนาะไอ้บ่
เออ เออนางหันหน้าใส่กันหั่นนะ
นั่งยองยอนะก็พ่อใหญ่คุยกับเพิ่นฮะคนไปทางคน
คักกะลีไดอันนี้ไดข้อยอยากได้แต่ได้หลายปีเลยอยากได้กับเราเลย
บ่
ว้า
แล้วเป็นอะไรเราบ่เอาบ่พ่อใหญ่
พาเอาแม่ไป
บาท
เราบ่เอา
เลยๆเฮ้ย
เราบ่เอาบ่
ว้า
เราเว่าแต่ปากบ่พ่อใหญ่
ติ เออบอกแต่ป้าชิวๆนะเฮ้ย
ไผเว่าแต่ปากฮะ
พ่อเฒ่านี่
หัน
แล้ว
อือ
จักผู้ใดเว่าแต่ปากจักผู้เฒ่าจักไม่เฒ่า
อุ้ ยเฮาจะท่องตลอดได้เอาเล่านะมื่นมื่นมื่นเราอะ
เคลื่อนจนยนนั้น ยนซอยปลาคิดชามเลยบ่
ไปเรื่อย
บ่เป็นหยังดอก
ฮะ
แล้วมันเถอะไปแล้ว
ๆเห็นบ่ซอยป่าลงชามเก่าเลยได้เห็นเลยเห็นเลย
อยากได้คน ฮะ
ซอยป่าลงชามเก่าแล้ว
นั่นลงสามเก้าคิดหลายบ่
จนหลงชามแม่นบ่
เออ
ละเมอแล้วเนาะ
โอ้ยลงชามเก่าแล้ว
ตอนปลาก็เริ่มตอนใหญ่ขึ้นแล้ว
ใจลอยแล้วเด้ ใจลอยแล้วพญายเรา
ใจลอยแล้ว
เราไม่ถึกมือเราจะไปไกลโพด
ยินบอกคนหิวนั้นเป็นอย่างนี้ไหน
อืม
เว้าดีบ่
เอ้า
โยกเป็นตาญาติแท้คนหิวเนาะ
ก็บอกนี่ ตัวมาหาเฮาจากเธอเฮาจะถามหึ
หิว
ฮะ
ตัวมาหาเฮาจากเธอ
อืม
เอาก็บ่ได้มาแล้วเนาะ
แน่อันนั้นน่ะมันจะหิวนั่น
อ่าหิวเหรอ
เออ
เออมันหิวอ่ะ
มามาพ่อมื้อนี้คือสิบ่เหลือแล้วมันเนาะได้กินแล้วมื้อนี้น่ะได้
โจ้จังว่า คันได้กินก็แม่นได้กิน
ได้ก็ได้กินคักๆแล้วมื้อนี้โอ
แน้
ย
่
เขาไปกินก็กินรู้แล้วไม่ยากหรอกเขาไม่ได้หกเนาะ
ดีวะ
ของแนวนี้นะไม่ยากเนาะ
โอ้มันนี่พญายต่ออายุขึ้นอีกแล้วได้ได้จับได้บายผู้ชาวอีก
เด้อ ไข่มดแดงแน่กะอันปลาแน่กะกุ้งแน่เอาลงบนเดียวได้เด้อ
หืม
เอาลงบนเดียวเลยได้
บอกไปเลย
ฮะ
มันก็แซ่บบัดนี้แล้วลงบนนี้เนาะ
อันนั้นแล้วจังว่าให้มันให้มันอันนั้นเป็นอันอันเดียวรู้นะบ่ต้องเฮ็ดหลาย
ปลากับกุ้งนี่ก้อยใช้น้ำกันบ่ตุ
หลายบ่อนนะ ฮะ
ก้อยใช้น้ำกันนำบ่เนี่ยไหนก็จะบอก
พอแล้วมันก็บ่เข้ากันนะปลากับ
เนาะ
อ่าระหว่างอารมณ์ไปนำกันคือ
ว่าบ่เฮ้ยมันสิบ่เข้ากัน
อ่ะ
บ่เข้าได้ปลากับกงก็แม่นปลาชิวเนาะ
เนาะมันก็
ก็เต็มที่ผู้เราเฮ็ดดอกนี่เฮ็ดชามอย่าง
แล้ว
ไข่หมด
โอ
พ่อตู้ส้งสาร
แน่
ยเขาบ่ย่านดอกคันในใจเขาแหละพ่อใหญ่
เด้พ่อตู้ เอ อ
บ่แล้วประตูเราชงชาน
เขาจะให้เจ้าชิม
พ่อตู้
ได้
ก่อน
แค่นางให้กำลังใจ
แน่ก้อยกุ้งแน่ชาม
มันก็มีหลายคนอยู่
ชามแนวก้อย
อย่างมันแน่แนวมันเนาะไอ้คนละอย่างเลย
พ่อใหญ่มาหาเดิมเธอเดิมทีเนาะ
เจ้าเจ้าก็เฮ็ดได้บ่ชามเถื่อชามแนวนี่
ได้
ฮะ
ได้
สิบ่เมื่อยบ่
สามถือสามแนว
อันเมื่อยังมันแล้ว
เออก็อย่าดอกคันว่าบ่บ่เมื่อย
อืม เมื่อยังมันแล้วหลายคนช่วยกันอยู่ดิ
คอยนั้นได้ฮอดแปดอย่างผู้ใด
อืม
เรื่องเฮ็ดกินนี่ได้เฮ็ดแบบใด
ปลาตัวเดียวว่าเห็นแบบอย่างฮะ
เออ
แปดอย่างฮะ
เฮ็ดเอาได้อันนั้นตู้ฮอดแปดอย่าง
ถามเรานี่แหละเราเคยเห็นเฮาเฮ็ดให้เรากินนี่
ฮะ
บ่
ต้องถามผัวเฮ็ดได้ไหมเนี่ย
ถามเรานี่แหละ
ขี้หมูอีใดเหยฟังกว่าที่เขาเอานะ
ฮะ
จะบะกว่าไปมานาแต่เงินดอก
มื้อนี้มื้อนี้สิเอาเมื่ออันพุ่นใดเมื่อค่ำจักหน่อยจะมาชงดอกเมื่อ
มันยังไข่มดแดงบ่
ชูไข่มดแดงแง่ไข่มดแดงในเฮือนหั่น
บ่
บ่แง่ก็ยาอยู่นี่น่ะ
บ่
เมื่อแง่อยู่พุ่นแง่แล้วก็มา
ได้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 
ฮะ
ได้
ได้บ่
ได้
เออ
ยานว่าบ่เมื่อ
เออ
เมื่อแง่แล้วก็มาชงดอก
เออมีมาส่งกันย่างมาที่
ยานว่าบ่อยากย่างอะดอก
ย่างลัดมานาเฮาหัน
อ้าว
เออก็ฮู้จักเลยแหละความหน้าแม่บักดอนมาหั่นก็ฮู้จักเลยแหละ
สงสัยเคยมาส่งกันอยู่เลยนะ
เออยังเคยเคย
โอ้โหหัดทางเลย
เคยแล้วเฮ้ย
โหหัดทางเนาะ
ลงไปหาคนอื่นคนอื่นไปกูหิวหิวตายไปหาห้องก็ยังไม่ได้กิน
เออ สงสัยเคยมาส่งกันอยู่แล้วได้
แม่น
โหหัดทางโอ้
เลย
บอกมาส่งกี่ซื่อนะปะส่งกันมา
คงคงเคยคนเคยมาส่งกันอยู่เลย
เออ
น่ะ
ส่งมาเทือนเนาะ
เคยมา เคยมาส่งแต่แล้วแต่ว่าหานานมาแล้วแล้วมันหิวจังแหละ
เอออันนั้นแหล้วจัง
ไปน้ำผู้อื่นผู้
ว่าพ่อใหญ่
มันมันนาน
อื่นผู้อื่นไป
จากว่าไผ่
มาแหละ
เรื่อยๆมีคืดมีคืดแต่ว่าผู้มักรักทางหลังนี่นะ
จากว่าพื้นต้นเก่ากับบ่จักเด้อ ฮะ
อ่าเพิ่นก็งอนงอนมักผู้สาวไปเรื่อยๆเพิ่นน่ะอย่ามัน
บ้านนี้ บ้านนี้ชี บ้านนี้ชิลุมาบ้านนี้นะ
ไปทั่วมันเนาะพ่อใหญ่ฮะ
บา
โอ้ย
บาคืนมาบ้านนี้มาส่ง
บ่มีบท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 จุดฮะ
มายามนะ
ไปเรื่อยๆเพิ่นน่ะ
อืม
ที่มีบทไปคือเฮากับกระด้างอยู่แล้ว
บ่ได้อยู่ได้แต่ละมือเพิ่นฮะ
โอ้ย
ไปค่อยบ่
ฮะ
ค่อยบ่
บ่ได้อยู่เด้อ
ไฟว่าชีแล้วใช้แล้วน้ำนี่ต้มดอนนี่นะ
ตรงนี้วะอันนี้อันนี้วะ
เฮ็ดช่อยเพิ่นแหน่เพิ่นให้เราเฮ็ดผู้เดียวแล้วก็
อ่า
โอ้เห็ดซอยได้ตักน้ำได้ อันนี้ละพวกพวก
บ่ผักเอา
ซอย
พร้อมเมีย
กันแล้ว
เพิ่นแหน่เราอะ
เพียงเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อันนี้เขาจะมาผัวพร้อมเมียเพียงผัวแก้วเมียทิพย์
พวก เมียตำ พวกยิบเนาะ
ผัวยิบเมียแก้ว
หัวยิบเมียแชวบ่ตุ
เออ
ผัวอัน
สุดยอดสุดยอด
ผัวเด้งเมียเด้าเขาว่าอันนี้มันจังถูกกันบ่แม่นว่าสิไปเฮ็ดแต่ผู้เดียว
โย ได้
เออมันก็เมื่อยเนาะตู่เนาะ
เข้ากัน
เฮ็ดแต่ผู้เดียวเมื่อยได้อเฮ้ย
อืมแม่นเลย
อ่อนไปได้
คนน่ะ
ไปลุงไปใส่
ใช้เกลือเขานะ
ให้เขาปรุงเองนะพญายเดี๋ยวมันเผ็ดสูตรฮะ
ที่ปรุงนะนี่ที่
บ่ให้เขาผิดสูตรเขาฮะ
เออ
จนเขาว่าจะกินชีมือผู้ชาวตัวเองปฏิเหตุ
บ่ข้างเมียนชื่อ
เออค้างไว้ซื้อเดี๋ยวเขาปรุงเองดอกเดี๋ยวมันผิดสูตรเขาฮะเดี๋ยวว่าบ่แซ่บย้อนพญายนั่นแหละบ่ว่าอีกได้ฮะ
ๆเออ
แม่นว่ะผิดสูตรเขาได้เขาเฮ็ดบ่คือกันได้
โทษเราก็แม่ตายมันอย่างมาหอเขามันฆ่าละอันได้มัน
ไปแม่ตายนะ
อืม
จักแล้ว
มันเอาละอันก็เอาเฮายังบ่เฮาแต่ละอัน
เอา เอาหลาน
อืม
เอา เอาหลาน เอาลูกผู้ใด
มันลูกลูกอันนั้นพุ่น มันหาเฮาเอาอยู่บ้านในพุ่นลูกอีคายเด้
ลูกลูกชาย
โอ้ลูกหลานสาว
เออ
หลานสาว
อันนี้น้องยังอยู่
ใกล้สิแล้วแหล้วเนาะป้า
บ่แล้วชาวนั่นเด้ชาวไปชาว
เออ
ชาวไร่บ่
เราเจอ เราเล่านะ
เอออยู่บ้านใหญ่
อยู่มันนี่แล้ว ไปเชื่อ
ชาวลาวบ่ชาวอันอยู่บ้านใหญ่บ่แม่นชาวไร่ก็บ่แม่นไร่บ่แม่นหยังเขานะ
อ่ะทุกคน
ผู้อันหูหนวกหั่นเด้
โอ้เราไรนะ
กำลังคุยกัน
มีมี
ให้อันชาวนั่นแหละบอกชาวอันหยังอันเราผู้ไปขายเครื่องอะนะแม่แม่
อืม รอติดตาม EP ต่อไปเนาะทุกคนเนาะให้
เออ
ให้เราเลยบอก
เพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนเนาะ
ออกมาน่ะเออเออว่ามีจังหวะ
แล้วจะถ่ายอ่าให้เบิ่งถ่ายทำให้เบิ่งเนาะ
อย่าโทษเนาะมันหลายคนมันจะสิบ่อิ่มเนาะเป็นคนสองสามคนเฮาเนี่ยพอแล้ว
อีกทุกคนเลย
เอาละ
ทางนี้กำลังจะแกงหน่อไม้
เออค่อยเลยแล้ว
ทางทีมงานเฮา
บ่พักกะยามัน
โอเคเนาะทุกคนเนาะจังใดก็ฝากติดตามอ่า EP ต่อไปเนาะทุกคนเนาะ。